เอาละครับ กลับเข้าสู่คุณพระช่วยนะครับมาถึงช่วงของขวัญใจพ่อยกแม่ยกทั่วประเทศ
จำอวดหน้าม่าน
ช่วงนี้ลูกชายเจ้าของผลิตภัณฑ์มา present เองนะครับสนับสนุนโดย
ครับผม ยาหม่องตราถ้วยทองโอ้
เอาละครับวันนี้จะมาฉ่อยกันในเรื่องขุนแผน
เนี่ย โอ้โห
โอ้โห พร้อมแล้วเสียงปรบมือหน่อยครับ
เออ เออ เลาทองผู้ผ่องพัก ใครเห็นก็รักเออว่าหลงไหล แม่สวยนักละเป็นหนักหนาสวยไม่ลืมหูลืมตาเขาเรียกว่าสวยตายไม่งามโน้นงามนี่งามปี้งามปนงามล่างงามบนงามนอกงามใน ดูสะโพกก็ผายไหลก็พึ่งละสองเต่าเต็งตึงดูก็เป็นไต ที่คุณแผนน่ะเป็นผัวฉัน เราเพิ่งได้กันละข้าวมันปลาใหม่
เฮ้ย
อะไรล่ะคะ
มีแต่ข้าวใหม่ปลามัน
เอ้า ถ้าร้องข้าวใหม่ปลามันมันก็ไม่ลงกลอนดิมันเป็นกลอนอะไร
เขาก่อนไร
พี่คุณแผนน่าเป็นผัวฉัน นี่เราเพิ่งได้กันข้าวใหม่ปลามันเอามาลงกลอนที่ไหนแล้ว กรไรมาลงเออมันต้องข้าวมันปลาใหม่ถูกแล้วที่คุณแผนน่าเป็นผัวฉันเพราะเราเคยได้กันข้าวมันไก่ ไอเรื่องแล้วข้าวมันไก่ เน่นัดที่คุณแผนเอาไว้ตรงนี้ ว่าจะมาจูจีกันข้างควาย เอชา เอชา ชา ชาชาหน่อยแม่ เดี๋ยวนะมาตั้งทีรอพี่ขุนแผนอยู่เนี่ย
เออ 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 คุณแผนเดินเอียงแล้วก็เมียงมองมองหาลาวทองน้องอยู่ไหน อภิมามอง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  มองมองนวลน้องมองไปข้างใน หัวอยู่ข้างนอกให้ออกมาเสียทีจะมัวไปยืนแกว่งอยู่ทำไม เอชา เอชา ชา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 หน่อยแม่ ทำไม
ยืนอยู่ยืนอยู่นอกชานไม่ได้เหรอ จะมัวไปยืนอยู่นอกชานก็ทำไมไม่ได้เหรอ หรือว่ายืนแกว่งสารส้มก็ได้ไปแกว่ง
เดี๋ยวกำลังจะร้องต่อเอ้ยอยู่ข้างนอกให้ออกมาเสียทีแม่จะไปยืนแกว่งแขนอยู่ทำไม เอ้ย แขน เอ้ยลาวทองจ๋าลาวทอง ลาวทองน้องอยู่ไหน
โอ้ยนี่น้องก็ยืนอยู่เด่นๆถ้าใครมองไม่เห็นละขอให้บ้านไฟไหม้
โอ้ย ฉันโอ
เห็นเนี่ย้
ย ฉันก็รู้ว่ายืนอยู่เด่นๆ
จ้า
ทีแรกก็เห็นแต่คิดว่าไม่ใช่
เราทองไงเนี่ยเราทอง
โอ้ว่าไม่ใช่ฉัน ก็คิดเข้าใจผิดไปนะสินึกว่าที่นี่เขามีหมาตัวใหม่ โอ้โห
เอาอ่ะ
โอ้ โอ้ท่านนี้
ไม่เอาอ่ะไม่ใช่หมา
โอ้ย ล้อเล่นนะน้องจาง พี่ล้อเล่น
อ่ะ
นะน้องจางอย่าโกรธเลยนางแม่หมาใหญ่ โอ้
เอาอีก อืมเอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย ขอโทษเธออย่าโกรธพี่ ขอโทษเธออย่าโกรธพี่ พี่มีเพชรดีกรีเอามาให้
เอาโอ้โห มีแต่หมาอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิกกระเด็นเลย เพชรดีกรีน้องไม่กิน น้องไม่ใช่นกเพนกวินและจะกินนะก็ยังไง
โอ้โหนกเพนกวิน ชาตินี้พี่จะรักน้อง
จริงไหม
พี่จะขอจองและทุกชาติไป จะชาตินี้หรือชาติหน้า ชาตินี้ชาติหน้าหรือว่าชาติไหน ชาติ
ไหนก็ว่าชาติไหน อีชาติอีชาติก็ไม่เชื่อ ชาติชายชาติเชื้อทางชาติผู้ชาย ไปไหน
โอ้ยจริงๆนะจ๊ะน้องพี่จะตามไปจองก็ทุกชาติไปถ้าน้องไปเป็นน้ำพี่จะตามไปเป็นปลาถ้าน้องเป็นหมาจะเป็นหมัดให้
ต้องเลย
โอ้ นะจ๊ะ
ไม่เอาอะไม่เอาหมา
เออ หอมหน่อยได้ไหมเล่า
อายเขาพี่
หอมหน่อยได้ไหมเล่า
อายเขาพี่
คนเยอะอย่างนี้แล้วแกจะอายใคร
อุ้ยอายเขา คนเยอะที่น่าอาย
เอิงเงอชาเอิงเอย เอิงเงอชาเอิงเอย ชาเอิงเงอชาเอิงไง
โอ้ย
อะไรนะ
ไม่มีเนื้อเลย
มาอยู่นี่เองหรือพี่ขุนแผน นางพิมพ์ก็เลยแล่นเข้ามาถามไทย มันยังไงล่ะถึงได้เป็นอย่างนี้ เอ๊ะแกทำอย่างนี้กันได้ยังไง ไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ยอม เรื่องนี้มันยอมกันไม่ได้เอ๊ะ
อะไรอะไร
นางนี่เขาเป็นใครกัน ถามหน่อยว่ามันมาจากไหน
ก็เขาเป็นใครไม่สำคัญ เขาเป็นเมียฉันแต่ว่าเป็นเมียใหม่
อ๋อ
โอ้โห เนี่ย
เมียใหม่เมียใหม่เมียใหม่
พูดง่ายๆว่าเมียน้อย
โอ้โห
พูดค่อยๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อ๋อ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่อง
อะไรอะไรเอา เอาเอา
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
โอ้ย ขยันแทงจริงเลย เนี่ย
ถ้าหากว่ามันเป็นเมียน้อย
เออ
จะพูดดังพูดค่อยๆมันก็เรื่องใหญ่
เอา
นางตัวดีนางอีหน้าด้าน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นางตัวดีนางอีหน้าด้าน
เอาเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ฮะ
แกลองไป
ทำไม
เดี๋ยวฉันเอานมออกให้ ลองไปเรื่อย
นางตัวดีนางอีหน้าด้าน มาแย่งผัวชาวบ้าน โอ้
มันจะได้ไม่เสียเวลาเขา
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง นางตัวดี นางอีหน้าด้านมาแย่งผัวชาวบ้านเขาได้ยังไง
นี่ถึงจะเป็นผัวแกแต่ก็ผัวฉัน
อ้าว
เพราะว่าเราได้กันละต่างคนต่างได้ เราต่างคนต่างได้เสีย เราต่างคนต่างได้เสียถ้าได้เป็นผัวอาได้เป็นเมียไม่รู้ใครเสียไม่รู้ใครได้
ไม่รู้ใครเสียใครได้อยู่
ไม่รู้แต่ฉันจำได้ว่าฉันเคยเสียแต่พอตกมาเป็นเมียเลยฉันก็เคยได้
ฉันก็ได้กันไม่ใช่เดียวเดียว พักแป๊บเดียวประเดี๋ยวก็ได้
โอ้โห ได้ถี่ยิบ
ใช่
โอ้โห
เออ
ต้องเลย
ตอนได้กันใหม่ๆและฉันก็เคยเสีย พักหลังเนี่ย ไม่ค่อยได้
ไหนอะเสียงไง
จะประจานทำไมเนี่ย
ทำไมอะงั้นก็ต้องตัดสินด้วยคนกลาง
อะไร
มาแกเป็นคนกลางเลือกข้างไหน
อ่ะเลือกข้างไหนเลือกเลย
อ่ะ
ข้าง
เลือกมา
เลือกเดี๋ยวนี้
ไหนเลือกข้างไหน
ไม่เลือกแทง
ไอ้พี่เป็นคนรักเดียวหนอว่าใจเดียวเลือกแค่คู่เดียวไม่เลือกใคร
คู่เดียว
เลือกคู่เดียว
ไม่ใช่ไหมคู่เดียวคู่เดียว
เออใช่ถ้าเลือกทั้งคู่มันก็ต้องแบ่งเวลาว่าเดือนไหนจะมาอยู่กับเมียคนไหน
เออเอา
มา แบ่งมาเลยแบ่งมาเลยเดือนไหนเป็นเดือนไหนแบ่งมาทั้งหมดนี้สิบสองเดือนแบ่งมา
ต้องเลือก เออ เดือนหนึ่งถึงเดือนสิบเอ็ดพี่ต้องมาอยู่กับฉัน
เออ
เดือนสิบสองนั้นแกเอาไป
สิบสองนั้นเอาไปโอ้ยดูสิเดือนสิบสองแล้วมันให้มานี่มันเป็นเดือนของหมาจะเอามาทำไม บ้าเปล่า
ไงอ่ะ
ไม่เอาหรอก
แบ่งแล้วอ่ะจะเอาไงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
แบ่งไง
งั้นฉันแบ่งเองจะดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
มามาเดี๋ยวฉันจะแบ่งให้แบ่งกันไปเลยให้รู้ดำรู้แดงเลย
ต้องเอามีด
เออแบ่งแบ่ง
ตัดแบ่งตัวแบ่งตั้งแต่หัว ยันท้าย ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้วันทรูทีไม่มีโฟไฟ
ฉันเอาตรงไหนเอาไหน
ท่อนบนกับท่อนล่างฉันยกให้แกท่อนบนกับท่อนล่างส่วนอีท่อนกลางฉันเอาไว้
เขาได้ท่อนเดียวเขาได้ท่อนเดียว
ให้สามท่อนเลย
ไม่เอา ฉันไม่เอาโลกสองท่อนนี้เพราะมันไม่มี หน่อไม้
ไอ้หน่อไม้
อะไรนะ
ร้องร้องอะไร
ก็เอา เอาท่อนล่างมาจะให้ไปต้มหน่อไม้กินไง
เขาไม่มีหน่อไม้ต้ม
ไม่เอาหรอก
ใช่ขาหมู
ไม่เอา มันจะแบ่งเอง
เอาเอาแบ่งเองเลยงั้นแบ่งเองเลย
แบ่งเอง
แบ่งเองเลย
ฉันแบ่งเอง ฉันหั่นหน่อยเดียว ที่เหลือไม่เกี่ยวแกเอาไป
โอ้
โอ้ยนี่พอแล้วไม่ต้องแบ่งอะไม่ต้องหั่นแกยิ่งแบ่งยิ่งหั่นมันก็ยิ่งเสียว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ร้องเสียวไม่ลงกรไรเลยเนี่ย
อะไร อะไร
เหรอ
ร้อยมันลงกรไหนรู้อ่ะ
ไม่ต้องแบ่งแล้วก็ไม่ต้องหั่น
เออ
ยิ่งแบ่งยิ่งหั่นแล้วมันเสียววาย้
โอ ยลงกรไรเนาะ
เอ อ
ลงแบบหน้าด้านเงี้ย
ถ้าใครมีเมียสองแล้วมันก็ต้องเสียวผัวเดียวเมียเดียวสบาย เอชา เอชา ชา ชาชาหน่อยแม่
อ้าวอ้าว เดี๋ยว